สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ เพิ่งเจอครั้งแรกนะพี่น้อง Cat สามหนึ่งสาม gc โอ้อย่างเท่ครับเนี่ย สามหนึ่งสาม gc ขนาดสิบสามตันครึ่งโอ้ดูแท็กนะ โอ้แท็กนี่น่าจะ เจ็ดสิบเก้านะพี่น้อง <laughs> เนี่ย เคลียริ่งครับเคลียริ่งขอบทาง ให้ ดูสวยดีครับนะ ให้น้ำระบายได้ดี Cat สามหนึ่งสาม gc โอ้ชอบแต่แท็กครับ roller หกนะพี่น้อง กล้องหลัง ผ่านมาเจอจัดให้หน่อย สี่สี่จุดสี่ โอ้แจ๋ว ตรงนี้มัน ไม่สวยครับไม่สวยต้องทำให้ โล่งครับนะ กรมทางหลวงจัดให้พี่น้อง ก็กรมทางหลวงก็ดูแลทางนะ ตรงไหนรกเขาก็จัดให้พี่น้อง โอ้หลอดไฟหนึ่งสองสามสี่ โอ้ใส่ safety ดีครับนะ ดูเขากันนะ กันเหล็ก มีไฟบึบวับบึบวับกล้องหลัง ลายไปปิ้งให้พร้อมไหมน้อง เดี๋ยวดู bucket ของเขาก่อน โอ้น่าจะ ศูนย์จุดหกศูนย์ ครับ โอ้ชอบแต่แท็กนะเกือบแปดสิบนู่นนะ หล่อเฟี้ยวเลยเครื่องยนต์สี่สูบครับ ดูใกล้ๆบูมอาร์มยาวครับ กระบอกสีดำ อ๋อมีปลาไหลไหม เอ๊ะเขาติดกล้องดูกล้องน้องนะดูกล้องเขาก่อน กล้องสวย ร้อยแรงม้านะครับ ตีไปเลยรุ่นนี้ร้อยแรงม้า โอ้ใส่หลังคาก็ใส่ครับนะ ใส่เหล็กตะแกรงเลย อืม อยู่ข้างทางครับ ตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำต้องเปิดให้กว้าง สิบสามตันครึ่ง โอ้แท็กนี่ลงบ่อปลาสบายเลยพี่น้อง อ๋อ มีเสียงครางครับนิดๆ อ่ะปัดก่อนปัดก่อน <laughs> เดี๋ยวท่อปิดบ่ โอ้เปิดไว้เด้อ ลูบแบบข้างๆก่อน โอ้สามหนึ่งสาม จี ซี นี่เจอครั้งแรกเลย ปกติปกติจะมีสามหนึ่งสาม ดี ทู ดี ทู จี ซี ครับ อ่ะ คนขับ โอ้เขามีถังดับเพลิงด้วยพี่น้องดีมากเลย เออสาบเสือเต็มไปหมดเลย ชอบกล้องหลังนะ ขอบทางนะขอบทาง เปิดไฟท้ายด้วยนะโอ้ติดหลอดหนึ่ง กรมทางหลวงครับดูแลขอบทาง ตรงนี้รกมากเดี๋ยวน้ำไหลไม่สะดวกครับ ให้น้ำระบายได้ดี โอ้ช่วงล่างยังเปี้ยครับ โอ้ คลางมีนิดนิด โอ้วัชพืชเยอะพี่น้องดูครับเนี่ย อ่ะ เครื่องบล็อกเดียวกับ ดี ทู จี ซี นะครับ แต่แท็กแท็กนี่แคทถือว่า โอ้โห <laughs> เจอรถตัดผมเคลื่อนที่ครับ สวดทรงองค์เอวดูหล่อ โอ้ เจ็ดสิบเก้ามั้งพี่น้องนะครับแท็กเนี่ย ว่างมาก แต่ก็ไม่ถึงนะ ไม่ถึงเอวครับนะ นี่ลงเลนสบายครับ เอา ห้าฟันนะบุ้งกีรอมาก สามหนึ่งสาม จี ซี ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ